สวัสดีครับ รับซื้อฝากขาย ไอ ดี ติดต่อเพจ PLaYBoY Shop นะครับ หรือติดต่อเฟซหลักนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ไอ ดี นี้หลักๆนะครับ มัมมี่เหลืองนะครับ ฟาโรห์สองดาวนะครับ มีรถเทสลาสีชมพูนะครับ ปืนอัพมีอยู่สามกระบอกนะครับ มี เอ็ม เจ็ด นะครับ เลเวลสองนะครับ แล้วก็ ดี พี เลเวลสามนะครับ แล้วก็ Uzi เลเวลสองนะครับ ที่เหลือเป็น skin แฟชั่นนะครับ มีกรอบคอนสิบเก้านะครับ ฉายาคอนสิบเก้านะครับ ของค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ ไอ ดี นี้ตอบโจทย์นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ มีอะไรบ้างไปดูเลยครับ ดี พี ใหม่เลเวลสามนะครับ ปั้นต่อนิดหน่อยก็แจ้งเตือนแล้วนะครับ เอ็ม เจ็ด เลเวลสองนะครับ ยิงขึ้นควันนะครับ Uzi เลเวลสองนะครับ ยิงขึ้นควันนะครับ ชุดอัปเกรด มีฟาโรห์สองดาวนะครับ พร้อมปั้นต่อนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ฉายาหลักๆคอนสิบเก้านะครับ กรอบคอนสิบเก้านะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ เข้าชุดตามคลิปเลยนะครับ ฟาโรห์ครบเซตนะครับ มีร่มมีกระเป๋านะครับ ตัวละครมีซาร่าวิเตอร์นะครับ สองตัวนะครับ รูปลักษณ์ตัวละครใบหน้าเปิดไม่ครบนะครับ ทรงผม ไม่มีผมแกะนะครับ ส่วนผู้ชายก็ไม่ครบนะครับ ไม่มีเขานะครับ แฟชั่นต่างๆดูตามคลิปเลยนะครับ หลักๆ มัมมี่ ฟาโรห์นะครับ แล้วก็รถเทสลานะครับ สกินหมวกตามคลิปเลยนะครับ ส่วนหัวนะครับ แว่นตานะครับ หน้ากากนะครับ เสื้อนะครับ กระเป๋านะครับดูตามคลิปไปเลยนะครับ กางเกงนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ skin ปืน ต่างๆดูตามคลิปเลยนะครับ skin ปืน เอ็ม สี่ เป็น skin ปืน ฟาโรนะครับและ skin ปืนของนะครับ มี ยู เอ็ม พี ทองนะครับ แล้วก็ลูกซองทองนะครับ skin รถหลักๆเป็นเทสลาสีชมพูนะครับ ท่าเต้นประมาณนี้นะครับ มีร่มฟาโรนะครับ แล้วก็ระเบิดฟาโรนะครับ ของในตัวประมาณนี้นะครับ อาร์ พี เปิดแล้วนะครับเวลสี่สิบหกนะครับขาดอีกแค่สี่เวลก็ตัดแล้วนะครับ เอาไปปั้นต่อนะครับ ไอ ดี นี้ผูกเฟซนะครับยก Facebook นะครับ Twitter รอยกเลิกอยู่หกวันนะครับ ผมรับประกันเองนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอนครับขอบคุณครับ